สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 8 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งในโปรโมชั่นนี้นะคะ เราจะพบกับหน้ากากดุร้ายนะคะ กล่องดาบจารึก สายลมคลุมเมคาแดงนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของเสื้อคลุมนะคะ รวมไปถึงนะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ เทพธิดาบุปผา สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมได้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟ2นะคะกับเซิร์ฟเวอร์4นะคะก็คือฉวนวูกับไปหูนั่นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ทีนี้นะคะเงื่อนไขโปรโมชั่นของเรานะคะ เพียงผู้เล่นนะคะสะสมยอดเติมทองถึง 300 บาทนะคะ ก็จะได้รับแฟชั่น 1 ชิ้นไปเลย นั่นก็คือหน้ากากดุร้ายสีทองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นนะคะสะสมยอดเติมทองถึง 3,000 บาทนะคะ ผู้เล่นจะได้รับของแถมกันไปเลยนะคะจำนวน 5 ชิ้นนะคะ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือหน้ากากนะ2นะคะเป็นกล่องดาบจารึกนะคะ เป็นแฟชั่นดาบเดี่ยวนะคะ เสื้อคลุมนะคะ ผ้าคลุมเมคาสีแดงนะคะแล้วก็รวมไปถึงชุดแฟชั่นส่วนเสื้อและส่วนหัวนะคะ เป็นชุดแฟชั่นสีขาวสดใสนะคะแล้วก็โปรโมชั่นถ้าเกิดว่าสะสมยอดเติมทองถึง 3,000 บาทนะคะ สามารถเติมทบได้นะคะก็คือผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเติมได้ตั้งแต่ 3,000 6,000 9,000 อะไรประมาณนี้ก็คือเรียกได้ว่าเติมทบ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 ไปอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าในส่วนของสะสมยอดเติมครบ 300 บาทเนี่ยจะไม่สามารถทบได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่า หน้าตาของแฟชั่นนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างไรคืออย่างไร อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครผู้ชายนะคะนี่ อาจจะเห็นท่ายืนแปลกๆนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าอันนี้คือท่ายืนของตัวละครผู้ชาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้ากากกันก่อนละกันนะคะ หน้ากาก ก็เรียกได้ว่าใส่บดบังใบหน้าอย่างนี้กันเลยนะคะ ตัวละครหญิงก็เช่นกันนะคะ หน้ากาก นี่หน้ากากดุร้ายนะคะดุร้ายสมชื่อนะคะ น่าจะเป็นไอเทมเดียวนะคะ ที่แบบว่าตั้งชื่อได้ตรงคอนเซปต์ของแฟชั่นนะคะ เพราะว่าดูดุร้ายจริงนะคะ ดูดุร้ายจริง ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ผ้าคลุมก่อนละกันนะคะ ผ้าคลุม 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 ผ้าคลุมก็จะเป็นอันนี้นะคะ ผ้าคลุมลายพราง แล้วก็อาวุธนะคะ เป็นกล่องดาบจารึก นี่แล้วก็ชุดนะคะสุดท้าย ชุดสวยมากเนี่ย ชุดสีขาวสดใสนะคะ นี่ เรียกได้ว่าใส่แบบไม่ปกปิด <laughs> ไม่รู้จะใส่ปกปิดอะไรนะคะ มีการใส่กางเกง เขาเรียกว่ากางเกงซับในนะคะไว้ด้านใน อุ้ยชุดนี้สวยเนาะ ขอถอดหน้ากากได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่คือตัวละครเราหน้าตามันน่ารักอ่ะ เนี่ยเห็นปะ โอ้ตัวละครเราหน้าตาน่ารักจะตายใส่หน้ากากปกปิดไว้ได้ยังไงนะคะถ้าเกิดใครอยากดูหน้ากากก็ดูที่ตัวผู้ชายแล้วกันนะคะ โอ้ยผมสวย จะบอกว่าแฟชั่นนี้ผมสวยมากนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีแบบความแบบมีความเป็นดอกๆนะคะก็คืออาจจะ ด้วยความที่มันเป็นดอกก็เลยอาจจะเหมาะกับเรานิดนึงนะคะก็มีความดอกๆตัวผู้ชายก็มีดอกเหมือนกันนะคะหลายดอกเลย น่ารักเนาะ <laughs> แล้วก็ตัวในส่วนของตัวดาบจะเป็นลักษณะนะเอาว่ะกดปุ่มแล้วดาบเด้งคิดว่าไง อันนี้เป็นแฟชั่นดาบเดี่ยวนะคะนะ <laughs> ชอบ ชอบชอบชอบ feel เหมือนแบบว่ามีปุ่มที่กล่องอะแล้วดาบก็เด้งขึ้นมาไง สวยงามนะคะเรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวอุ้ยอันนี้สวยแฟชั่นนี้สวยนะถ้าไม่นับหน้ากาก แฟชั่นนี้สวยมาก เรียกได้ว่าเอาใจใครเป็นแบบเป็นดาบเดียวอะทีมงานว่าของมันต้องมีว่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill แฟชั่นเขานะ อุ้ย อย่างเท่อันนี้เป็น skill ชุดนะคะ แน่นอนนะคะว่าผู้ชายก็ลักษณะประมาณนี้เหมือนกันนะคะใช้คำว่าประมาณนี้ delay ของ skill นะคะอยู่ที่ 90 วินาทีแล้วก็ 30 วินาทีนะคะแฟร์ patch เก่าๆรู้สึกว่า delay จะค่อนข้างนานนะถ้าเกิดว่าเทียบกับแฟร์ patch ใหม่ที่เราไป test กันมา delay 10 วิอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยชุดสวย เผื่อใครที่สนใจนะ แต่เสียดายเนาะคือแบบว่า คือทีมงานไม่รู้ว่าแบบผู้ชายเขาจะคิดยังไงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมมองผู้หญิงอย่างเราอะเรารู้สึกว่า กล่องดาบมันเกะกะว่ะ <laughs> มันเหมือนกับแบกอะไรไว้ข้างหลังมันดูหนักๆนะคะ สวย เรียกได้ว่ามอบความสดใสให้กับยุทธภพนะคะวินับว่าเซตนี้ก็เป็นเซตที่ น่าโดนในระดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเมนดาบเดี่ยว ของมันต้องมีนะเอาจริงๆไม่มีไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนล้อนะ โอ้ใครจะควักดาบออกมาได้เท่เหมือนเรา ตัวละครชาย มีความมุ้งมิ้ง ฟุ้งฟริ้งไปหนึ่งที <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะคะ ในส่วนของแฟชั่นเซตนี้นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นของเรานะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันจะวนกลับมาเมื่อไหร่อีกนะคะ แต่ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโปรโมชั่นนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์ 2 และเซิร์ฟเวอร์ 4 เท่านั้นนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แจกความสดใสอีกหนึ่งทีในมุมมองสูงๆ หุย สวยงามนะคะ บอกรักยังไงไม่ให้มีคำว่ารัก